หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าสุผู้สุคน มื้อนี้ยายาสิพาไปเก็บหมากไม้เด้อจ้าพี่น้อง เก็บหมากไม้ข้างทางเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะยายาขี่รถมาเห็นเข้าเจ้าเป็นตะตำแซ่บแม่พี่น้องยายาเลยคืออยากกินตำมันจ้า เบิ่งบรรยากาศรอบข้างจ้าพี่น้อง สะท้อนแสงเนาะจ้าเนาะ ยายาสิพาเขามาเบิ่งจ้าพี่น้อง ดกอยู่เด้อจ้าพี่น้องนี่จ้า หมากข้าเจ้าจ้าพี่น้อง อยู่ในป่าจ้าพี่น้องก็เป็นป่าข้างทางจ้าพี่น้อง จ้า อู้ทางนี้ดกจ้าพี่น้องทางนี้ดก จ้าพี่น้อง บ่มีเจ้าของจ้าพี่น้อง ข้างทางก็สิของสาธารณะล่ะเนาะจ้าเนาะแต่ว่าเข้าเจ้าดกดกจ้าพี่น้อง จ้า จ้าพี่น้อง หมากไม้จ้า ป้าดจ้าพี่น้องหลายค่ะจ้าพี่น้อง ย่าย่าสิเก็บไปตำจ้าพี่น้อง เพื่อนพี่น้อง ป้าดพี่น้องเลย ดกจ้าพี่น้องดกคัก จ้าพี่น้องหมากเข้าเจ้าจ้า ข้างทางจ้าพี่น้อง
Yeah, beautiful, Celia.
ใช่ล่ะ หมากไม้ข้างทางบ่มีเจ้าของหรอกจ้าพี่น้องเขาเจ้าบ่กินเด้อจ้าพี่น้องมีแต่ย่าย่าล่ะจ้า เก็บไปตำเนาะจ้าเนาะพี่น้องคือสิส้มแซ่บนะจ้า จ้าพี่น้องนี่จ้าหมากไม้ที่เฮาไปเอามาได้วังหันจ้าพี่น้องหน่วยกับหน่วยซ้ำหมักกอกบ้านเฮาล่ะจ้าซ้ำไข่เป็ดซ้ำไข่เป็ดหน่อยบ้านเฮาล่ะจ้า ซ้ำหน่วยไข่จ้า จ้าพี่น้องย่าย่าก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามรับชมย่าย่าเนาะจ้าเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าย่านำแน่เด้อจ้าพี่น้องเพราะให้ย่าย่าได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณค่ะ